มิลวาน ราเยวัชหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่พร้อมด้วยทีมงานผู้ฝึกสอนซึ่งประกอบไปด้วยเนบอยซาสตาเมนโควิชฟิตเนสโค้ชซาซาโทดิชโค้ชผู้รักษาประตูและโซรันยานโควิชผู้ช่วยผู้ฝึกสอนได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สเที่ยวบิน QR 830 โดยเมื่อมาถึงราเยวัชพร้อมด้วยทีมงานก็ได้ไหว้แบบไทยๆทักทายแฟนบอลผ่านสื่อมวลชนจากนั้นเจ้าหน้าที่สมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้พาขึ้นรถตู้ที่มารอรับเพื่อกลับไปพักผ่อนทันทีโดยไม่มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาและจะเดินทางไปชมเกมโตโยต้าไทยลีกวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้ในเกมที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดพบกับราชนาวีและวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับราชบุรีมิตรผล FC ทันที